สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูฉู่ฉี่พริกหยวกสอดไส้แบบมังสวิรัติมาฝากค่ะ เริ่มต้นนะคะ ดูใช้พริกหยวกแกะไส้ในออกนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตัวไส้นะคะ เราจะเตรียมตัวโปรตีนเกษตรแช่ก่อนนะคะ นำไปบดรวมกับตัวเห็ดฟางแล้วก็เห็ดหอมนะคะ แล้วก็ตัวสามเกลอค่ะ คลุกเคล้าแล้วก็ปรุงรสให้ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำไปยัดลงในไส้พริกหยวกค่ะ ต่อจากนั้นก็นำพริกหยวกไปนึ่งค่ะ นำพริกหยวกนึ่งลงซึ้งนานประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ส่วนตัวไส้ที่เหลือเราก็ใส่ถ้วยตะไลไว้ค่ะ ต่อจากนั้นคุณแม่บ้านต้องเคี่ยวกะทินะคะ ให้แตกมันแล้วก็นำพริกแกงลงไปผัดค่ะ พอพริกแกงผัดได้ที่แล้ว นำพริกหยวกที่เรานึ่งไว้นะคะ ลงไปเคี่ยวกับกะทิค่ะ เคี่ยวพริกแกงนานๆนะคะ แล้วก็พอสุกปรุงรสเลยนะคะ จะใช้น้ำตาล ซีอิ๊วขาวซอส แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อยค่ะ คุณแม่บ้านคะ เคี่ยวจนน้ำแกงเข้าไปในตัวพริกหยวกนะคะ แล้วเราก็เตรียมจะต้องใส่ตัวหัวกะทิอีกรอบหนึ่งนะคะ ราดหัวกะทิลงไปค่ะ พอเดือดรอบนี้ก็ตักตัวพริกหยวกเราขึ้นใส่จานเลยค่ะ นำใบมะกรูดที่เราซอยไว้โรยหน้าค่ะ พร้อมกับพริก เราจะใช้พริกเหลืองซอยนะคะ แล้วก็วางด้วยผักชีค่ะ เป็นอันว่าเมนูนี้เสร็จเรียบร้อยนะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือสงสัยอะไรเม้นมาถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ